สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีส้มตำนะครับวันนี้เรามีตำปูม้านะครับผมถาดใหญ่ๆเลยนะคุณผู้ชม
โอ๊ก โอ้โห ไม่เป็นไรไอเจ้าที่อยากกินเจ้าที่อยากกิน
<laughs> เก็บข้าวคว่ำคุณผู้ชมคว่ำอุดปูดไปเลย
ขี้ดินติดเลยไหม
ที่ดินติดนนซื้อข้าวมาแค่นี้คุณผู้ชมผมบอกให้ซื้อหนึ่งกิโล
เหม็นวะ
บอกหนึ่งกิโลนะ
ใช่เหรอ
ซื้อมาครึ่งกิโลคุณผู้ชมอ่ะ
ทำไมเอามาแค่นี้มันครึ่งโลเหรอเนี่ย
กินแค่นี้แหละ
<laughs> มากำเดียวเดี๋ยวกูจะ
ก็บอกให้ซื้อมาหนึ่งกิโลซื้อมาครึ่งกิโลคุณผู้ชม
เอามากินส้มตำไง
ก็พอส้มตำถาดใหญ่ก็แค่นี้ก็พอแล้ว
โอเคครับ
มาคุณผู้ชมส้มตำครับผม ตำปูม้าเด้อวันนี้
อืม ผ่านนะ
อืม
ร้านใหม่ร้านใหม่
อร่อยเลย อืม ถูกปากอ้ายเลยรสนี่นะ เปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหวานคุณผู้ชม
ใช่ใช่ ใช่เลยอะ
โอ้
ปูก็ไม่เหม็นเนาะพี่เอ็ม
ปูอร่อยมาก
หอมมากเลย
อือหือ ส้มตำ
อืม
อืมปูม้า
เป็นยังไง มันจุ่ย
ปูม้าในของเราเอง
ๆโอ้ย
อันนี้ผมเอาปูม้ามาแล้วก็
ใส่
ดองโชยุไว้คุณผู้ชมแล้วก็ สั่งส้มตำมาแล้วก็ปูม้าผสมไป
อืม
เด็ด
โอ้หวานมากเลย
วันนี้ไม่ได้ตำเองครับผม มะละกอหมดแล้วครับผมต้นมะละกอไม่มีแล้ว
อืม
โตไม่ทัน
ตำบ่อยเกินเนาะ
กินส้มตำบ่อยไงเราอะ
อ่า
เรามันชอบของแซ่บๆไงคุณผู้ชม
อืม
อืม
สุดยอดเลยร้านเนี้ย
เนาะ
ผาด
แซ่บมาก
แม่คุณผู้ชมไอ้เนี่ย ฝนตกหนักมากเลยผมว่าอึ่งออกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ยแหละคุณผู้ชม
อึ่งกับเห็ดออกแล้วนี่
มืดนี้ผมก็จะไปดูอึ่งละ มันอาจจะออก
อืม
เดี๋ยวเห็ดออกก็จะพาคุณผู้ชมขึ้นดอยกันเนาะ จะได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับผม
มันตกแบบว่าลมแบบโอ้โหสุดๆเลยคุณผู้ชม
อืม ตามขนาดข้าวเหนียวมีน้อยเดียว นนท์ทีเราไปซื้อข้าวเหนียว <laughs>
ผักละอันนี้อ่อนเลยเหรอบ่มันตกแล้วอ่ะ
อืม อืม น้ำอยู่ข้างหน้านนท์ จิ้มได้น้ำเต็มข้างหน้า จุ่มข้างหน้า
ป้าปูหวานเจี๊ยบเลย
อืม
อืม
หอมไหมเนาะ หิวจัดเลย เสียพลังงานเยอะ แล้วขุดดิน
ผมก็ว่าทำไมช่วงนี้แน่นๆดูแน่นๆ
โอ้
ขุดดินนี่เอง
แน่นเลย กล้ามขึ้นหน้าอกเอ้ยหน้าหน้าอกฟิตปึ๊กเลยอ่ะ หน้าท้องนี่เป็นแพ็ค
แหวก เอาไปนี่
โอ้โหอีกแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
จะแบบอืมนี่นะ
โอ้โห ไม่ใช่แอะ
เอาคุณพูดเองเนาะ
ลืมไป ทำแล้วเอะไม่ใช่หรอก
อืมเยี่ยม
คนมานะก็นับไอ้รับชะตาชะตากรรมไป มากขนาดอะ
สุดเลยวันนี้คือสุดมาก
น้องนี่ก็ทำอร่อยดีเหมือนกันเนาะ
นะคะเด็ด ไม่เผ็ดมาก
อืมใช้ได้เลยคุณผู้ชม ดูปากดูปากดูปาก อืม
อืม
หวานนี่หวาน
ไอ้ดองอันนี้เหรอ
อืม
หวานมากเลย
โชยุ
กินแบบกินน้ำปลาคุณผู้ชม กินเท่าอยู่
ปาด เนื้อแบบเนื้อใสมากคุณผู้ชมเนื้อปูครับผม
นี่เลยนี่ อันนี้แก้ขัดได้เนี่ย
อะไรอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยแซ่บๆแล้วกัน เมื่อกี้ ไลน์ไปเก็บเห็ดมาเหรอ
ใช่
ได้เยอะไหม
ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่แต่มันเป็นเห็ดอ่อนอะ
มันอยู่ต่างตำบลนะคุณผู้ชมเห็ดมันออกอยู่ต่างต่างตำบล อีกหนึ่งตำบลคุณผู้ชม
ผมเห็นสีในถุงเขาแบบมันขาวหมดเลยนะ ขาวทั้งถุงเลยอะ
ตำบลเรายังไม่ออก
ผมว่าน่าจะออกกันนะมันตกแล้วอะ
แต่ ตำบลอื่นออกบ้านเราน่าจะออก เนี่ยที่บ้านถวันคุณผู้ชม ถ้าปีไหนออกมันก็จะออกเหมือนกัน มันต้องออก
เห็ดบ้านเราคือ the best แซ่บสุดอุ้ย มันไม่ใครด้วย
ตัวเมียเอามาตัวเมียไอเอาตัวเมียมาตัวเดียว
หวานเจี๊ยบ
ถ้าใครแบบเก็บได้เยอะนะเหมาให้หมดเลยเห็ดบ้านเราอะ แจกคุณผู้ชม
เหมาคืออะไรซื้อเลย คือไม่เน้นเก็บเน้นซื้อ
ไม่เราก็เก็บแต่ใครใครที่มาขายอะซื้อหมด ถ้าขนส่งแบบวันเดียวถึงเงี้ยคุณผู้ชม ผมจะส่งให้คุณผู้ชมเลย
โอ้โห
เหมา
ให้ฟรีเลยเหรอ
<coughs> ที่สองร้อย
ที่ได้ฟรีอ่ะดูดิ
อ๋อใครจะให้ฟรีเนาะคุณผู้ชมเหนื่อย
ของอร่อยครับ
ขาลากเลยแล้วขึ้นดอยอ่ะ แล้วก็แบบ
ดอยชันด้วยบ้านเราอ่ะ
ค่าเสียเวลาหน่อยดิ ให้นนไปได้โดนตกดอยนะคุณผู้ชม
ไม่ไม่เคยตกเคยขึ้นไม่ไม่เคยตกสักทีนะดอย แต่ว่าส่วนมากหาเห็ด
ถ้าไปกับผม
หาไม่เจอ
ถ้าไปกับผมอาจจะตก
ไม่ตก
โดนเหตุคุณผู้ชม ช้า
แขนขายาวครับ ก็ปุ่นก็เพก
แล้วไอ้นนท์ไปดอยนะคุณผู้ชมผมจะทิ้งให้มันอยู่บนดอย
ผมก็หาทางลงได้อยู่ดี
เฮ้ย หลงนะเว้ย
ไม่หลงไปกับเพื่อนผมก็ไปมาแล้ว แม่ทอยตอยหลังบ้านผมนี่เตียนเลยอะขึ้นบ่อย
อย่าว่าไป อย่าว่าไป เราไปพูดในป่าดิ
เออก็ไปพูดทำไมในป่าล่ะ <laughs> กับในป่าเขาห้ามพูดอะไรไม่ดีแล้วก็หลงจริงอีก
นู่นแหละไปถึงแม่เฉยเนี่ย
อือหือ กระเป๋าเจ้าเขาไม่ให้ออกเลยขึ้นไปอ่ะ
เนี่ยคนคนบ้านเราเนี่ย ก็เสียนเสียแล้วนะคุณผู้ชมแต่หลงอ่ะ ฮ่า เรียกไอ้นนท์ปากอย่างนี้นะคุณผู้ชม
พี่เกมเซียนไหม
ก็ถือว่าเซียนนะผม ก็ได้เยอะกว่า ใครหลายคนที่ไปเก็บ
พี่หมูเกมบอส
เงินไปว่าของพี่หมอ
เห็นพี่เกมลงคลิปปีนั้นก็เลยเยอะอยู่นะ เป็นถุงเหมือนกันแหละ
ผมหากินหมาเนี่ย โคตรหมานแหละ
โอ้โห
ได้เยอะ
โอ้โห โอ้โหดูนะ
วันนี้แซ่บมากเลยเนาะ อือหือเนาะ
ผมรอบหน้าก็ซื้อร้านนี้นะ
อืมเนาะ
สองมือเลยดู
อืม หมดเยอะบตันอืม อืม
ไม่ต้องรีบขนาดก็ได้กินกันสองคน
อืม เวลาไม่น้อย รีบกินรีบอิ่ม
อะไรเอามาฝั่งนี้ทำไม
เมื่อกี้เราเดินมาถั่วใส่น้ำถั่วในในถุงก็มี มักถั่ว
ของใจ หลับไปลำก็ไอ้ต่ำทำไมเนี่ย บ่ จริง
ไอ้เรื่องนี้มันก็ไม่ต้องได้กิน ต่อไปอ่ะ
แล้วมันก็อร่อยพอๆกันแหละ
มันไม่ได้กินฝีมือพี่แล้ว
ของพี่เกมก็อร่อยแต่ว่าผมผมชอบรสแบบครบเครื่องไง
ไม่ต้องก็ต้อง
ของพี่เกมติดหวานนะ
อร่อยที่สุด
ก็อร่อยแต่มัน มันหวานอะ <laughs> ใช่ไหม
เบาหวานไปล้ำเหรอ ส้มตำ
ส้มตำต้องแซ่บ
หวานมันก็แซ่บ
หวานเหมือนคนตำไหม
คนตำไม่ได้หวานครับคนตำเด็ดแซ่บนัว แซ่บไม่ได้ถ้าโดนอ่ะ
โอ้โห หน้าปะห้าเข้าตา
อืม
อ๋อ
กระเด็นเข้าตาพริก
<laughs> ตามกันทันนะ
อืม วันนี้ผมขออนุญาตกินเร็วนิดนึงครับผู้ชมหิวข้าวครับผม แล้ววันนี้ก็
อร่อยเนาะ
อารมณ์เสียด้วยข้าวมีนิดเดียว
เดี๋ยวไปซื้อมาให้ใหม่
คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบเจอกับผมและ
ผมในวันต่อไปนะครับ ไปไปเอาให้มาขิงก่อน
โอเคครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับพบเจอกับผม
แล้วก็ น้องนนท์สุดหล่อในวันต่อไปนะครับ
โอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบเจอกันในวันต่อไปนะครับ
อย่าไปตัดออกกัน
คลิปนี้ผมครับ
นนท์ สุดหล่อลาไปก่อนครับ
เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมพบเจอกับผม
แล้วก็น้องนนท์ในวันต่อไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คือจะไม่เอาหล่อเลย
คือมันคัดแยกไง มันไม่ได้ตรงกับคำที่อู้อะ
ก็มันกระตรงอยู่อะ
มันไม่ตรงคำว่าหล่อ
กระสุดอะกระหนึ่งอะ
เออ